เราอยู่ในเกมมือถือนักฆ่านะพัคใหม่ตัวเกมเนี่ยลงใน PC มาก่อนเนาะ,ะอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นมือถือนะครับใช้พื้นที่ประมาณ18จิกแต่เผื่อไว้สัก 20G จิกก็ได้นะครับถ้าใครที่จะเล่นเกมนี้เนาะเผื่อไว้นะเผื่อมีอัปเดตอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับเดี๋ยวเราก,กดข้ามไปเลย อันนี้เป็นภาพในเกมนะครับเกมจะเป็นออโต้เซฟเนาะตามจุดนะครับมันจะมีจุดเช็คพอยต์อยู่ภาพในเกมสวยนะแล้วก็มีเงาครับแต่ว่าไม่มีเงาสะท้อนน้ำ นี่เป็นเป้าหมายเรานะครับโคดเนม47 you, so อันนี้คือสตูนะครับ s <S เราสามารถใช้มุมมองนี้ดูได้นะสแกนดูนะครับเวลาอยู่ในจุดอับอะไรแบบนี้ย Items found in the world can be used as close combat weapons or you can use them to distract your enemies เสรอรบร้อยนะครับสามารถลากไปซ่อนได้นะครับถ้าไม่อยากให้นคนอื่นเห็นศพนะเอามาทิ้งไว้ในกล่องนี้ก็ได้หรือว่าซ่อนไว้พวกงองยาเไย The container has room for one. We only have rope and a gun. Let's go. Try the gun. Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemies. โอเคไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเราวิ่งอ่ะมันจะมีเสียงนะแบบเนี้ยเห็นไหมอีฝานม,มันจะรู้นะครับตรงนี้มีจุดซ่อนอยู่แต่ว่าไม่ต้องก็ได้ไหมเดี๋ยวเราปล่อยไปเอาตัวอื่นดีกว่าเราจะเข้าไปซ่อนในกล่องก็ได้คนระับ เอาแค่หมดสติหรือว่าหมดสติบวกหักคอก็ได้อันนี้ยังแกรกเห็นไหม <laughs> อันนี้เราจะสแกนดูนะว่ามันมีกี่คนนะมันจะมีทั้งหมด3ามคนนะตรงนี้ย Serious. this job is probably the only thing holding you distraction steady aim or fiber wire the choice is yours ตรงนี้มีอยู่สองคนนะครับอยู่ในโซนเดียวกันตรงนั้นอีกคนนึงอ,คอ่ค่อยๆไปแล้วกันนะตรงโน้นอีกคนนึงค่อยๆไปนะครับอ่าตรงนี้มันเดินมาใช่ไหมศพโดนเจอไอ้ตัวนั้นไปละไหลตัวนี้แหละที่มันจะเห็นเราโอ้ห oh. มามาข้างๆ แอบกนแอบกัน,บบกนใช้ปืนสอยไหมจัดการไอ้ตัวนี้ก่นอนโดนข้างหน้าข้างหลังเหมือนจะโดนเห็นแล้วใช่ปะ่ะโดนเห็นแล้วนะคจัดการนนตัวนี้ก่อน Okay. เล็กสองคนอีกตัวนึ้งตรงนู้น สวนปืนเลยตายไหมลนะ่ะยังไม่ตายจ้ะ Use instinct to anticipate enemy movement. Looks like the chef's cooking up a storm. Mm. I tell you. Clean kill. You can dump the body over the railing. The greenhouse up ahead will require a disguise to infiltrate unnoticed. ถ้าเราไม่สู้มันจะยิงเราปะมันไม่ยิงนะมันเหมือนเออมันมียกธงขาวคือนะไรนี่มีต่อสู้แบบมือเปล่าแนละ้ว ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า hey. Hey. For years, Diana was my sole handler at the agency. She supplied information and secrecy, and I sold perfection.